ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา สี่สิบเอ็ด บัญญัติให้สภาเกษตรกรแห่งชาติจัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด และมาตรา สี่สิบสาม บัญญัติให้สภาเกษตรกรแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่ติดตามและตรวจสอบการปฏิบัติงานตามแผนแม่บท และเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรของไทย สภาเกษตรกรแห่งชาติได้จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในการนี้เพื่อให้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สามารถขับเคลื่อนไปสู่ทิศทางเชิงนโยบายในการพัฒนาเกษตรกรรม และนำไปสู่การปฏิบัติผ่านแผนการปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานที่เป็นกลไกของภาครัฐและภาคส่วนอื่นๆได้ จึงได้ดำเนินโครงการขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในระดับจังหวัด อันเป็นการสนับสนุนสิทธิและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเกษตรกร เพื่อเพิ่มศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนเกิดประโยชน์กับเกษตรกรอย่างแท้จริง สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดเวทีสื่อสารเพื่อสร้างการรับรู้แผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ภายใต้โครงการขับเคลื่อนแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมในระดับจังหวัด เพื่อสร้างการรับรู้แผนแม่บท บูรณาการขับเคลื่อนแผนแม่บทไปสู่การปฏิบัติ เชื่อมโยงการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัดและสภาเกษตรกรแห่งชาติ ตามเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวน เจ็ด ครั้ง โดยมีผู้เข้าร่วมได้แก่ เกษตรกร เครือข่ายผู้แทนเกษตรกร สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ผู้แทนสถาบันการศึกษา เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง จำนวนรวมกว่า สองร้อย คน